คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับบุคคลท้องแก่ที่ยังไม่คลอด เพราะอาจหัวเราะจนลูกไหล และไม่เหมาะกับคนที่กำลังมีเซ็กส์ เพราะแทนที่จะค้างอ้างอ้างจะกลายเป็นหัวเราะแทนอีอี <laughs> ถ่ายแล้วเหรอ
แล้ว
อุ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รักและมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้ผมมี option เสริม น่ารักไหมผ้าเช็ดมือ โอเค ไม่มีอะไรมากไรสาระ ไปก่อน วันนี้ที่เราจะทำกันคือ เมนูที่เรียกว่า
โอยาโกะด้ง
โอยาโกะด้ง ส่วนผสมมีไม่มาก <laughs> มี ต้องบอกก่อนว่าชื่อโอยาโกะด้งเนี่ยมันมาจากอะไร แปลดิ
เป็นเมนูแม่ลูก
ใช่ มีทั้งแม่ทั้งลูกแม่ไก่ แม่คือไก่และลูกคือไข่ โอเค yes ถามว่าทำไมผมถึงตอกไข่ไว้ก่อน อ๋อ เมื่อกี้แกถูกแล้วทำแตก โอเค เคลียร์ไหม แล้วถามว่าถ้วยนี้มาทำไม เอามาตวง พวกนี้ yes ไม่น่าถาม Get out away bitch get out away ไม่ จะมี ไก่กับไข่ไปแล้วเนาะแล้วก็มีเกลือ ครับ เพิ่มรสชาติเค็ม มีโชยุ ซาเกะ แล้วก็มิริน
จริงๆนั่นมันคือโชจูครับ
ใช่ครับ มันคือโชจู โชจูเป็น ของเกาหลี แต่มันก็เหมือนกับซาเกะแต่ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ซาเกะเพราะว่าซาเกะแม่งแพง300กว่าบาท โชจู129โอ้ shit โอเค และมิรินมันเป็น เหล้านั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเหล้าที่มีรสหวานใช้สำหรับการทำอาหาร Yeah try to get my baby มาเริ่มกันเลย เมื่อผม move เขียงก่อน move เขียง มาแล้วเริ่มจาก ที่เราจะทำคือ
จีไก่
จีไก่ เรากระทะร้อนแป๊บนึงนะฮะ แล้วเราจะเอาน้ำมันลงไปแบบแค่พอไม่ให้ไก่ติดกระทะ
Get out the way. โอ้โหกลิ่นหอมลอยวะ
หอมอะไรวะ
หอมที่มึงหั่นไว้ไง
อ๋อ กูนึกว่ามึงหอมอะไร ถ้าน้ำมันวันที่เราใช้วันนี้เราไม่ใช้เนยวันนี้เราใช้น้ำมัน องุ่นน้ำมันไม่ใช่น้ำมันองุ่น น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น
เหลือง
yeah ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำตาองุ่นแต่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองแต่ก็ขอบคุณเขานะฮะที่มีให้เราใช้ เขาไม่ได้ให้เราฟรีแล้วเราซื้อมา มาเริ่มละ นี่เช็ดให้ดูก่อนเลย
เอานึกว่าเกาตูด
ไม่ น้ำมันใส่แค่พอให้ไก่ติดกระทะโอเค yes วันนี้มีระเบิดแน่นอนเพราะว่า ไก่เราเอาไปล้างมาแล้วรู้สึกว่าน้ำมันจะเยิ้มมากเลย น้ำนองไม่ใช่เยิ้มนอง
บึ้มเข้าปากรู้สึกมันน้ำมันเยอะไปเปล่า
ไม่หรอกเอาไก่ลงไปทั้งหมด
คันหัวเกากัน
มาแล้ว มานานแล้วโอเค Come on man อือหือลดไฟหน่อยได้ไหมเสียวว่ะ
ขอโล่ให้กูหน่อย
เดรนน้ำแป๊บ
เอาโล่ให้กูได้ไหม
โลอะไรไม่มีมึงอยู่ตรงนั้นแหละ
แบบโล่ที่เขาไว้กันก่อจลาจลอะ
กูสิต้องใช้ 3 2 1 Are you ready ไก่พร้อมตั้งนานแล้วแต่ผมไม่พร้อม แน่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 มีครู
โอ๊ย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 กูถอยแล้วล่ะกูถอยแล้ว
หนักหน่วงหนักหน่วง
โอ้ตายตาย
กลัว <laughs> เรามาพูดกันก่อนว่าไก่เนี่ยพอเราลงไปผัดเนี่ยเราจะไม่ผัดให้มันสุกจนหมดนะฮะ เราจะผัดแค่ให้ข้างนอกมันเหลืองแต่ข้างในชมพูชมพูอยู่ ชิต อ๋อยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นกินเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย
มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาทำเหี้ย
กูจะเปิดฝาเดี๋ยวมันกระเด็นใส่กู มา น้องไก่ นี่ เราจะใส่แค่ให้มันติดกระทะ ล่าสุดติดไปแล้วนิดนึง มาใส่ขึ้นมา เย้ smoke smoke weed every day ไม่ผมไม่ได้ smoke ทุกวันนะฮะแค่ร้องเพลง มาแล้ว
ไม่กินเหมือนเฟรนช์ฟรายวะ
กินมันเหมือนเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเขาใส่ไก่ลงไปด้วยปะ ไม่นะ
อุ้ย สงสัยเป็นกลิ่นน้ำมันแหละ
โอเค
ถ้า อยากให้มันเมนูมันคลีนกว่านี้ก็แกะหนังไก่ออกไปซะ
ใช่ แต่ก็อย่างที่รู้กัน
นี่ รายการนี้เป็นรายการที่เพิ่มความอ้วน
กินกินไปเถอะอย่าให้พูดมาก เย่เย่ ที่ต้องคนอยู่ตลอดเพราะว่า ไม่งั้นไก่มันจะติดกระทะนะฮะ ถ้าเราเผลอทิ้งไว้สักแป๊บเดียวเนี่ยแล้วหนังไก่ไปอยู่ข้างล่างพอดีเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
มันจะเป็นอะไรที่เหมาะเจาะก็คือมันจะปุ๊บติดแม่งเลย มา เริ่มเป็นก้อนแล้วนะฮะ
สักพักกินเหมือนไข่เจียว
มึงหิวอะไรอย่างเงี้ยกูว่านะ
เพราะว่า ข้าวเย็นเงียบไม่ได้กิน
นี่ไงข้าวเย็น
ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน
เรื่องของมึง เรื่องของมึงแล้วแหละนั่น กูก็ไม่ได้กิน เฮ้ยกินแล้วไอ้สัตว์
เออวะกินแล้วนี่วะ
กูกินต้มแซ่บไป
กินข้าวผัด ที่ผัดตอน กี่โมงวะจำไม่ได้
บ่ายๆนั่น
ประมาณนั้นแหละเพิ่งตื่น
ประมาณ4 โมง เดี๋ยวทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ย ข้างในมันยังไม่สุกหรอ ลืมใส่เกลือว่ะ
ง่าวอย่าง
Come on man เกลือเราใส่เยอะพอตัวนะครับเพราะนี้ไก่เราเยอะมากและ เราไม่ได้หมักมันไว้ก่อน พอละ ติดซอกเล็บว่ะเดี๋ยวต้องตัดเล็บแล้วล่ะ น้ำมันมันกระโดดไปหน่อย yes ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆ
แวบ
ประมาณนี้น่าจะเกือบได้แล้วล่ะ แล้วเราก็จะ ใส่หอมก่อนใช่ไหม ใส่หอมก่อนป่าวะ
ใส่มือก่อนดิ
ใช่เหรอไม่ใช่หอมลงไปผัดก่อนนะ
เออเรื่องมีแต่เฮีย อะไรก็แล้วแต่
ไม่รู้นั่นสูตรใครแต่นี่สูตรกู
เราก็แค่ทำตามความรู้สึกของตีตี้นะครับ ตีตี้อยากใส่หอมก่อนก็ใส่ไปเลย
ลงไปแล้ว
ทำอาหารก็ใช้ feeling ในการทำอาหาร
ใช้สัญชาตญาณ วัตถุดิบมันเรียกร้อง
ไปโคมาสื่อสัตว์
เพอเจอ ไป กินแล้วปะแค่นี้แหละพอ
ก็เฮียละ
ทุย เดี๋ยวในที่สุดไก่แม่งจะสุกแล้วล่ะ
พอแล้วดิ
อ๋อกูรู้ละไฟแม่งแรงสัตว์
เบา
มาเริ่มกันที่โชยุเลย เราจะใส่ส่วนผสม3อย่างนี้ในปริมาณที่เท่าๆกันนะฮะ ตายแน่ๆเค็มแน่ๆ
ถ้าเค็มก็ใส่น้ำเพิ่มไง
เออว่าโง่ว่ะกูโอ้ เฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายไม่เอาห้ามเห็น
ก็เฮียละ จริงแอบไปกินใช่ไหม
ไม่กินไม่กินฉันกินไม่ได้ มันพลาดเหรอเปล่า ตามอารมณ์ ครับ ก็มิริน มันคือเหล้าหวาน ใส่น้อยกว่าอื่นหน่อยแล้วกัน เพราะกูไม่ชอบหวาน
มันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นบอกว่า
นะครับรสชาติ ที่คนญี่ปุ่นเขา ติดกันเนี่ย คือมันจะ เป็นรสของ รสชาติของตัว
โชยุ
วัตถุดิบส่วนมากนะเขาจะกินกันแบบ ไม่ค่อยปรุงอะไรมากอะท่านผู้ชมน่าจะเคยกินอาหารญี่ปุ่นเนาะพวกซูชิอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มี ใส่กะทิขมิ้นพริกไทยอะไรเหมือน อาหารบ้านเราคือเขาจะแบบ
อาหารไทย
ใส่แดก
คลิปอาจจะสั่นเยอะเพราะมือสั่นตอนนี้
หิวหิว
หิว
อุ้ยหอมว่ะ
ชิมดิชิม
Yes, I'm coming man.
เค็มสัส
ปี
ใส่น้ำไปหน่อย
ไม่น้ำ เฮ้ย เราจะใส่ไอ้นี่เพิ่มกับ ว่าโชยุของเรามันไม่ใช่โชยุที่เอาไว้ทำอาหารนะฮะลืมไป ลืมประเด็นตรงนี้ไปเลย มันเป็นโชยุที่เอาไว้ จิ้มกินกับ คือมันเป็นโชยุที่เอาไว้จิ้มฮะมันไม่ใช่โชยุที่เอาไว้ปรุงอะ ถามว่ามันต่างกันไงมันต่างอธิบายไม่ถูก
อธิบายง่าย
ก็คือเอาไว้จิ้มกับเอาไว้ปรุงโอเค
อธิบายง่ายๆคือโชยุที่เอาไว้ทำอาหารคือโชยุที่อยู่ในราเมง
ฮะ
รสชาติจะประมาณนั้น
อยู่ในไหนนะ
ราเมงอะ
อ๋อ
โชยุที่เอาไว้จิ้มก็ จิ้มปลาดิบอะง่าย
นั่นแหละ ไก่ต้มน้ำปลาดิ ไก่ต้มน้ำปลาชัดๆ
ๆก็เฮียละ น้ำเยอะไปเหี้ย
เฮ้ยแต่มันก็เลย ต้มกับ มันก็กลับมาเค็มอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยอย่างน้อยก็มีรสหวาน
ยังไงก็ต้องใส่ข้าวอยู่แล้ว
เวลานี่เป็นเมนูครั้งแรกที่ผมใช้โชยุ อย่าถือสา
ทำครั้งแรก
ก็ถ้าท่านผู้ชมจะทำนะฮะก็ไปหาที่มันเป็น ราเมงที่เอาไว้ปรุงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า มันก็เรียกว่าโชยุอะไร โชยุที่ไว้ปรุงอาหารอ่ะ
เออ หวานละหวานละ เข้าขั้นเข้าขั้นกลมกล่อม
มันต้องเค็มหน่อยนะ อย่าลืม
พูดมากไว้เหี้ยชิม สัตว์ปึ๊บเรื่องมากจริง ร้อนเป่ากว่าดิควาย
เออ เดี๋ยวใส่ข้าวเป๊ะ
แต่ที่เราต้องทำตอนนี้คือ รอให้มันเหือดกว่านี้หน่อยแล้วเราจะใส่ไข่ อันนี้ก็ตีไข่รอสิครับรออะไร
เพราะเดี๋ยวไข่มันก็จืดลง
เออใช่เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไม่จะจืดลงไปหน่อยอะไรติดถ้วย มีผ้าเช็ดมือแต่จะได้ไม่ใช่กางเกง หน้าการตีไข่เมามันมาก ใจเย็นเนาะ
ลองคนอ่ะปล่อยไว้
เดี๋ยวมันไหม้
ปล่อยให้มันน้ำแม่งซึมเข้าไปเลย ระเหือดระเหยไป น้ำมันเยอะไป เยอะเหี้ยๆด้วย เหมือนตุ๋นไก่อะตอนเนี้ย
ใช่ให้มันเข้าไปในเนื้อไก่ด้วยเพราะว่า
จริงๆมันต้องพอดีไง
ตอนเราทำคือไก่มันก็เริ่มสุกไปแล้วนิดนึง What the fuck คนเพราะว่ากระทะแม่งร้อนไม่เท่ากัน แม่งร้อนอยู่ หย่อมเดียวรู้สึกจะเอียงๆมาแล้ว
มือสั่นมือสั่น พอดีไม่มีขาตั้งกล้อง
ผู้ชมจะถามว่าทำหาอะไรกันก็เปล่ารอ แล้วใช่ไหม เรากลับมาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้คือน้ำที่เราใส่ไปเทียบกับตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณขอบนี้เนาะ ใช้เวลานานพอสมควรกว่ามันจะลดลงมาอะไรขนาดนี้ Holy shit ผมก็เริ่มหิวแล้วและระหว่างที่ ท่านผู้ชมไม่ได้อยู่กับเราก็คือช่วงที่เราคัดไปนั้น เราก็ได้ทำการแกะข้าวใส่ถ้วยเรียบร้อยถามว่าเยอะแค่ไหนดูหน้าผมแล้วดูถ้วย เอียงให้ดูแบบ นี่เป็นไซส์สำหรับกิน2คน
จริงๆต้องใช้ข้าวญี่ปุ่นแต่หาไม่ได้
จริงๆต้องใช้ข้าวญี่ปุ่นแต่ว่า คือจะหาได้ไหมมันก็หาได้แหละแต่ว่าคือพวกผมไม่มีหม้อหุงข้าวไงแล้วก็ในเซเว่นไม่มีข้าวญี่ปุ่นหุงสุกขายมีแต่ข้าวหอมมะลิหุงสุกขาย
อย่
ฮะผมเลยซื้อข้าวหอมมะลิหุงสุกมา
มึงอย่าทำผิดแล้วกัน
ทำผิดคืออะไรวะ
เขาไข่ใส่ในนั้นนะไม่ใช่เอาไข่ใส่ทีหลังนะมึง
ยิ้มเลยทีเดียว
เกือบเลยมึงคิดแล้วใช่ไหม
ยิ้ม ยิ้ม ขอ มาเอายัง
เอา
เบาไฟหน่อย
ไฟ
เบาไฟหน่อย
ไข่ตีไข่
มาลูกรักของแม่ แม่แม่
ครับรอ
มีริกกี้มาตินมาดูเราเปล่าเราฟังเพลงเขาอยู่ มันไม่เข้ากับอะไรที่เราทำเลย ทำอาหารญี่ปุ่นแต่เราฟังเพลงลาติโน
ได้เปลี่ยนเพลง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีกูชอบอ่ะ
อ๋อ
ชอบริกกี้มาตินชอบเพลงริกกี้มาติน มึงปล่อยไว้งั้นแหละโอเค
นึกว่าชอบเป็นแบบลิกกี้มาติน
No man no ริกกี้มาตินนี่เป็น ศิลปินที่ผมชอบมาก แต่พอเขาประกาศตัวเองว่าเป็นเกย์แล้วเนี่ยผมก็ชอบเขาอยู่
เร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว
แค่นี้เหรอ
เออ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้เลย เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ตักเร็วเร็ว
มาครับท่านผู้ชม
เราเทไม่ได้เดี๋ยวแม่งล้น
Let's see
โอ้โห ดูความน่ากินของมันกลิ่นหอมของโชยุลอยขึ้นมา
โอ้โห ดูข้าวที่เราใส่ไปเยอะนั่นไม่เหลือเลยบังมิด แม่ลูกของเรา เยอะซะเหลือเกิน ถามว่าเคยทำอะไรน้อยไหมไม่ อุ๊ยอุ๊ยติดกระทะว่ะติดกระทะว่ะ ขูดก่อนขูดก่อน
อืม
ปอดท่อแล้วข้าวจะถ่ายไงเห็นข้าวเนี่ย
ไม่เห็น
แหวกแหวกเอาแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องแหวกแล้วอย่างเงี้ย
อู้อู้
ระเบิด
Living la vida loca นิดเดียวก็จะเอา เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย เก็บหมด แถวบ้านเล็กขี้งก
งก
Livin' la vida loca เออเออ ตุ้งดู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 
เอาละครับวันนี้ก็
นะครับ วันนี้ก็จบกันแค่นี้จบไปกับเมนูที่เรียกว่า โอยาโกะด้งหรือเมนูสองแม่ลูกนี่เอง
ใช่แล้ว
เมนูแม่ลูก ไม่อาจจะไม่สองก็ได้นะว่าไข่ก็ใส่ไปสามละ ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่เล่นไม่
ไม่ ไม่เล่น
มุก5 บาท10 บาทก็จะเล่น สงสัยเราจะเจอมุกโง่เยอะเกินไปหน่อย แต่ดูความ beautiful ของมัน Oh, it's beautiful man.
มือสั่นขั้นรุนแรงแล้ว
It's beautiful, you know? Holy shit. Un, dos, tres basico balate Maria ยังจะร้องเพลงครับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชม ที่เคารพรัก ทุกท่าน ไปก่อน สวัสดีครับ เว็บป่า